สวัสดีครับผมชื่อตุ้มเม้งครับศิษย์เก่ากนกครับในยุคนั้นมันไม่เคยมีอะไรจะทำกันด้วยไม่มีอะไรเล่นจะว่ามันเป็นวัฒนธรรมก็ได้เหมือนสืบทอดมาเหมือนเจอเฮ้ยนี่มันคือศัตรูนะอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่มันก็ไม่ได้รู้จักหรอกมันเป็นอย่างนี้มาตลอดอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีครับผมหลังอินทระครับผมศักดิ์ศรีมันการสั่งสอนกันมาว่าเจอหน้าไอ้พวกนี้มันก็ต้องต้องเล่นไม่วิ่งเข้าใส่ก็ต้องวิ่งหนีอะไรเงี้ยไปยืนทำเป็นมองไม่เห็นก็ไม่ได้ไม่เล่นนะจริงจังครับแล้วเอาชีวิตเข้าแลกครับถึงตายครับแล้วพลาดมานี่เราถึงกับพิการได้อะไรได้อะไรเงี้ยครับถึงกับชีวิตก็เพื่อนๆก็มีการเสียชีวิตกันอยู่หลายคนเหมือนกัน
ผมก็เคยติดตามมาก็รู้สึกว่าคำตอบก็คือสุดท้ายแล้วทุกคนไม่รู้ว่าตีกันไปทำไมอ่ะแต่แค่ทำตามๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่องบุคคลด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของสถาบันด้วยอย่างเราไปอยู่ในสถาบันที่มันเกเรอย่างเงี้ยมันมันก็ตามเพื่อนนะวัยรุ่นนะเนาะมันมีส่วนทั้งสองอย่าง
เหมือนตอนนั้นอารมณ์วัยรุ่นเหมือนอยากสร้างชื่อตัวเองประมาณนะให้เพื่อนฝูงยอมรับกูเก่งกูเก๋าอะไรประมาณนี้ครับพี่ถ้าเพื่อนโดนมาก็ต้องไปแก้ทำไม่จบไม่สิ้นอยู่แล้วพี่
ตัวคนคนหนึ่ง อาจจะไม่ได้ก่อเหตุเองโดยสันดาน ที่ถ้าก่อเหตุคืออาจจะสิ่งรอบตัวเพื่อนฝูง ชักชวนไปอะไรเงี้ยสังคมรอบข้างที่จะทำให้เด็กก้าวร้าว
ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่คิดครับแต่อย่างเหตุการณ์ซึ่งหน้าอย่างเงี้ยครับพี่ถ้าสมมติเพื่อนโดนกระทำอยู่หรืออะไรเงี้ยพี่มันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะแบบเดินหนีหรือว่าอะไรเงี้ยยิ่งตีกันยิ่งได้ใจเพื่อนเงี้ย
สังคมอาจจะตัดสินว่าเขาตีกันทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ว่าการไม่ตัดสินว่าใครคนใดคนหนึ่งเป็นแบบนั้น แต่ว่าพยายามเข้าใจมุมมองว่าปัญหาของเขาคืออะไร แล้วก็เขาต้องต่อสู้ในเรื่องอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เราเข้าใจปัญหาของเขาได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
การแก้ปัญหาเหรอพูดยากนะถามว่าแก้จริงมันแก้ได้ไหมแต่มันต้องร่วมกันทุกทุกทุกส่วนอะทั้งผู้ปกครอง รุ่นพี่รุ่นน้องสถาบันด้วยต้องต้องจริงจังกว่านี้ครับ ที่ผ่านมาไม่ได้จริงจังมากนะ
ผมว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างพี่ ซึ่งมันคือสิ่งที่เรื่องนี้เราจะพูดถึงเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างสังคมเศรษฐกิจการเมืองปัญหาทางครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็มาจากโครงสร้างเศรษฐกิจ ปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจก็มาจากปัญหาทางการเมือง ซึ่งการเมืองอยู่ในทุกๆมิติของชีวิตเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ มันเป็น domino effect
มันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะ ยอมให้หนังเรื่องนี้มีอิทธิพลไปในทางที่ ดีหรือไม่ดีกับเรา อยากให้หนังเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์มากกว่าว่าสิ่งอะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปทำ
มันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่เล่าผ่านกรอบของเด็กอาชีวะเท่านั้นเองครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน mindset ชุดนี้ได้เนี่ยอุตสาหกรรมการบันเทิงจะก้าวกระโดดมากๆนะว่าเราจะไม่เล่าอะไรที่ sensitive อะไรเงี้ยเราหลีกเลี่ยงการพูดถึงปัญหา ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อไหร่ที่มีปัญหาเนี่ยเราควรจะต้องคุยเรื่องปัญหาด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าไม่คุยแล้วก็กลบไปใต้พรมเนี่ยสุดท้ายปัญหาไม่ถูกแก้ครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการพูดถึงปัญหาจากคนที่เข้าใจปัญหาจริงๆ
เพราะว่าในหนังไม่ได้มีแค่แง่มุมที่ มันไม่ดีมันเล่าเรื่องชีวิตแล้วก็เหตุและผลว่าทำไม เด็กอาชีวะเหล่านี้เขาถึงเดินมาสู่เส้นทางนี้แต่ละคนก็มีปัญหามีปมชีวิตในตัวของตัวละครเองอะครับก็ดูหนังเรื่องนี้แล้วให้เข้าใจในความเป็นมนุษย์บางอย่างเราไม่สามารถที่จะ มีประสบการณ์ตรงแบบนั้นได้คนทุกคนไม่เท่ากันเกิดมาแตกต่างกันแต่เราสามารถเรียนรู้จากเพื่อนมนุษย์ของเราได้แล้วก็ มีเมตตาต่อกันครับก็ขอให้มีความสุขกับการรับชม
วันนี้เธอคงจะไม่รู้ ความหมายที่มันมีอยู่สิ่งใด สิ่งนั้นเธอทิ้งมันไป